คุณเป็นคู่รักสายไหน สายตู้เพลง อุ๊ย โสดด้วย
ฮิ ฮิ
ไฟเขียว อย่างนี้ต้องเข้าไปหยอดมุกเสี่ยวซะหน่อยแล้ว เอ้ยเอ้ย แฮ
เฮ้ยพี่ตูนช็อกสแลมมาเอง
ปิ๊งปิ๊ง
เฮ้ย บ้านโหล เฮ้ย ส่งยิ้ม
เอ้ยหน้าอย่างพี่อ่ะ มีน้องคนเดียวอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
เข้าใจไหม
แต่พอดีว่าช่วงเนี้ยเอ่อมัน ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ
ฮะ เอ้ย เฮ้
กิ้วกิ้ว
เฮ้ย เอ่ม
เอ๊ะ โอ้โห เบรกเลยเหรอ่ะ
บาย
ฮะอย่าเพิ่งไปสิน้อง สายเปย์
ดาลิงเขาอยากได้
ว่าไงที่รัก
ไอโฟน อ่ะ
iPhone อืม เอาไป
เขาอยากได้กระเป๋ารุ่นใหม่กระเป๋าของหลุยเปตองด้วย
จัดไป
เขาอยากได้รถใหม่อ่ะขอแลมโบกิโน่ได้ไหม
แลมโบกิโน่จัดไป
เฮ้ยดาลิงอันนี้ก็อยากได้
อ้าว อยากได้ก็เปย์
โอ้ยดาลิงดูอันนู้นนี่อยากได้
โปรย
เฮ้ยดาลิงอันนั้นก็สุดยอดไปเลยว้า
โปรยปลายดังสายฝน ระดับป๋าอยู่แล้ว สายพ่อบ้านใจกล้า
เฮ้ยคุณเก็บให้หน่อย แดดร้อนนะไม่อยากขึ้นไปเก็บเองเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เฮ้ยเล่นเกมอยู่
เฮ้ยคุณมันร้อนเดี๋ยวฝ้าขึ้นหน้าเดี๋ยวหน้าดำอีกเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เล่นเกมก่อน โอ้ยจะเล่นเกมใช้หน้าที่เขาไหมเนี่ย
เก็บไม่เก็บ
โอ้ย
ใส่หมวกจะไปไหนเนี่ย
ไปเก็บผ้าที่รักไง
เออดีเว้ย
สายตะมุตะมิ
ให้ตัวเองเขาว่าว่าก็ใช่ก็จะก็กักคุกใจดูดอกกู
หายแต่เองยังมันยังยังยังงงยังยังยังงงยัง
โอ้ยโนแบบว่าจังไงอ่ะโชว์ช่วยอย่างนี้เจ้าเจ้าดงก็ดอก
แล้วก็ตัวเองอ่ะยุ่งยุ่งอ่ะสายเก่า
กินโยเกิร์ตนะ
ไอจังกูเธอเนี่ยกินไม่ระวังเลยนะ
อืม
มาเดี๋ยวเช็ดให้
ไอ้ วันไหวนะขั้นตรงพุงแบบนี้มันก็เขินเหมือนกันนะ
เฮ้ยกินเลอะอีกแล้วน่ะ
แล้วตรงไหนไม่มีนะขั้นตรงพุง
มาเนี่ยเดี๋ยวโอป้าเช็ดให้
อืมทำไมเทพบุตรอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย ซุ่มซ่ามจังเลยนะ
สักหน่อย
เฮ้ยเลอะอีกแล้วน่ะ
นี่กินโยเกิร์ตจริงๆนะอ้าว
เออ อืมโอป้าว่า
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้นะ เช็ดเองละกัน
แหมโอป้า
สายเนิร์ด เออสมหญิงเราก็คบกันตั้งนานแล้วอ่ะนี่เราก็คบกันได้สามเดือนสองสัปดาห์สี่วันห้าชั่วโมงแปดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีแล้ว
เออ โอ้โห
ตอนนี้ก็ยี่สิบแปดวิแล้วด้วย
ละเอียดยิบเลย เออ
ตามสถิติแนวโน้มประชากรไทยแล้ว
อืม
เราอยากจะขอพัฒนาความสัมพันธ์กับสมหญิงอ่ะ คือเราอยากจะขอจับ
เออ
มือของสมหญิงได้ไหมนะ
อ๋อ เราต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อน
สายคู่กัด เฮ้ยดูหนังดีกว่า หนาวอ่ะ
เฮ้ยเอาวะ
นี่
เอา
ออกมาหนาวก็ห่มมาดิ โอ้
เฮ้ยอย่าเอาไปคนเดียวดิ
หนาวป้าห่มมาห่มมา
ไอ้
เฮ้ย หนาว
เอามาแบ่งหน่อยมันหนาว อ่ะ
ของเขาอะ
ก็แบ่งกันใช้ดิ
เอามา
หนาว เอ้ย
เฮ้ย นี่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 สายหมี อืม อร่อยอ่ะ
งำงำ ฮ่า งำงำ ฮ่า งำ
สายเบลน โอ้ซาร่า
ว่าไงจอร์จ
จอร์จรู้สึกว่าฟินมากเลย กับการวิ่งห้าสิบกิโลเนี่ย
โอ้ยกล้ามตูดเริ่มจะขึ้นแล้วจอร์จ
น้ำเหงื่อที่มันไหลลงร่องตูดเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมีความสุขมากซะเหลือเกิน
อ่า โอ้ใช่เลยจอร์จมัน Amazing มากเลยมันสุดยอดมากที่จักกะแลเปียกมันฟินมากเลย
สายแดนซ์ What the fuck? What the fuck? จบ